สบายดีสวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง FC ทั้งภายในและต่างประเทศเด้อสิน้นจาวนี่หาว <laughs> มื้อนี้ยินดีต,อออต้อนรันนนบเข้าสูขขนน่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซ้ําเนื้อซีดิวมื้อนี้ฝนตกเนาะไปกระเดอบ่ไดก็เลยต้องแม่มานางเว้าฝอยอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กบ่มีอันเดอร์ไลน์น้องตุ๊กสิมาเฮียนเฮ ไข่เค็มไข่เค็มมันจะเค็มขนาดไหน,นเนาะอุ้ยไข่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 ไขไขน้องตุ๊กได้ล่างหรือว่าล่างทำความสะอาดมาเรียบรอย้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กบาจินทดลองเฮดไข่เค็มถ้าว่าน้องตุ๊กเฮ็ดเป็นหรือว่าเฮดอันนั้นเนาะน้องตุ๊กอาจจะเอาไปขายตลาดได้เนาะทุกคนเนาะทุกอย่างทุกอย่างกล่าวคือการเฮียนหูเราทุกคนนี่ฮากัสิไป ถ้าไปเบิ้งน้องตุ๊กเฮ็ดคายเค็มกันเลยเนาะทุกคนเนาะไปกันเลยนี่จ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอาคากล่องตัวเองนี่จ้าน้องตุ๊กกระได้นนล่างเรียบร้อยเนาะเท่าตรงในล่างไม่บ่าอันเวลาเขาสื่อใครมามันจะมีไข่เป็ดทีแบบเป็นอไข่เป็ดทีมันมี ขี้เป็ดขี้ไก่ติดนะทุกคนเฮาก็ต้องในหลากทำความสะอาดก่อนเนาะไข่เป็ดนี่น้องตุ๊กซื้อมาแตะหนึ่งเนอแล้วคาอ่าร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะคือแตะหนึ่งหาสิพันกีบเนาะคือเป็นไข่เป็ดอ่มันแตกคือสองหน่วยน้องตุ๊กก็เลยเอาออกเนาะคืออยู่แอปเข่ขแหละแต่อันนี้คือน้องตุ๊กได้ลากมาเรียบร้อยน้องตุ๊กกําลังสือ้อ น้ำส้มสายสูน,ยนี่เนาะน้องตุ๊กใส่ยี่ห้อนี่น้ำส้มสายสูตาลวมรถเออแซ่ไบสองนาทีเดี๋ยวน้องตุ๊กจับเวลาก่อนเนาะฉันจับเวลาก่อนมื้อนี้ฝนตกก็บ,บ่ได้เฮ็ดเด้อเนาะเฮียนเฮ็ดไข่เค็มใบขาย เดีวก็น้องตุ๊กกะสิเฮ็ดสมมูอีกเนาะเพราะว่าสมมูหมดแล้วยังสามสามแพ็คเนื่นอเนาะน้องตุ๊กก็เลยจะเฮ็ดต่ออีกนอเนาะเฮ็ดต่อแล้วก็ไปขายอยู่บ้านฝนตกลินบุผัวสีเฮ็ดเดอเอาตัวจับเวลาอยู่สิเดินเน,นาะนาฬิกาจับเวลาดีเซ็ต นเนาะตัวจับเวลาจับเวลานาทีสัอสองนาทีสองนาทีนะจ๊ะเริ่มจากยังไม่ได้เทเลยกดเริ่มซะแล้วเลงกเลิกเทน้ำสุมลงก่อน เริ่มจับเวลาสองนาทีเนาะนี่มันก็จะเหอปะติกริงาแบบนี้นี่เนาะมันฟดฟดมันก็จิกัดก่อนออกเอาแบบสิ่งสก,กรปรกเนาะของใครออกแล้วจะเ,เหตุเหอเพื่อใครหันบ้างเนาะนี่เสื้ออีกเนาะเสอมันถล่มถมเลยเนาะทุกคนเนาะ แลรวเนาะท่วมแ้วแเลยปะไ้นะจ๊ะสองนาทีนะจ๊ะหนึ่งนาทีแล้วน้องตุกข,ขอตัวไปเกี๊ยมเอาเกลือก่อนเด้อคนเด้อ นี่มันก็จะคืนฟองแบบนั้นหรอกบ้านนี้เฮากัหยับไข่ของเฮาไปนี่น้องตุกเสือเกลือนี่เด้อเกลืออานาไมยไอโอดีนเกลือเกอลราวบู้ว่ะน้องตุ๊กเท็เป็นหม้อนี่ ข้างแหลกเนาะา้สําเหนือเฮ็ดไขชเท็มโอ้หมดเวลาแล้วจ้าสองสองนาทีแล้วรวดเร็วจังเลยนี่เทสเกลลงไปก่อน แล้วก็มีโหลเป็นกระตุกกระติกเอามาใบ่เสื้อไคเนาะมันหมดเวลาแล้วน้องตุ้มจิทานบอลคันนี่นี่มันกระิบเป็นแบบนี้เลยเนาะอ,อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยเหรอมันกัดก่อน,นออกอย่างนี้เลยเหรอ ค้ายๆแบบเปลือกไข่มันออกเนาะทุกคนถ้าก็มาเซื้อเกลืออย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้จ้าถ้าก็ลงโลเลยเนาะ สมสายสู้กัดมือจ้าฮัาจะลงเป็นสุดเป็นสุดเนาะองตุกเบิ้งสุดนำยูทูบมาเดินลงตุกเ,เ,เราเฮยนเฮ็ดเราลงตุกกจะเฮ็ดขายเนาะ ทำอย่างนี้อืออย่างนี้แหละอยู่บ้านจะยิง่ยงดูได้ <c ười> คับต่อไปเห็นเจ้าให้น้องตุกดีเด้อ <c ười> ป็นบอกมันคือบ่อ,อยากจับนี่แหละทุกคน เกือมันคือบอยากจับนดเดียเอาเข้าไปเขาจะว่าสิบห้ามือเป็นเป็นไครเข็ม น้องตุกเฮดนี่สกิมมือมันสิเป็นเนะหรือว่าต้องเสือเวลาสิบหามือเหมือนกันเหมือนกันหรือเปล่าจะเป็นหรือเปล่าหรือมันจะออกมาเค็มปิ๊ปปี ใครมีนวลสีเขียวด้วทุกคนมีเขียวแลว้วก็แดงออกบัวๆด้วอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ แบบมันเป็นเยื่อๆเออเปบอร์ใครมันออกเป็นเยื่อๆนี่มันเป็นแบบนี้เลยทุกคน

จับเวลาอีกจ้าสองนาทีนี่มันพุดเนาะฟดฟดฟดเลยเอาตุก,กเกืยบใครต่อไปถ้าน้องตุกจิบไปขายน้องตุกบ่าจ,จะขายสามน้วยสิบพันเาจ,จะได้ขายพวกคุณสามหน้วยสิบพันก็คือ,อยูสามสิบบาทเห็นบอก 30บบาท ได้อย่างนี้แล้วจ้านี่เนาะแบบนี้แล้วไข่เค็มไข่เค็มไข่เค็มตองเลียนนาเดยทมันนันแบบันั้นบอกคนต้องตุกต้องเลียนเลียนรวมเลยมันจะงานนั้นเนาะไม่ว่าเลียนลงนี่เนาะไม่ว่าเลียนแบบเดกก็ได้ ถึงเวลาแล้วจ้ะสองนาทีแล้วเขาก็กวดเปิิงผอมหน่อยมาไข่แตกกัแตกอย่าไม่ได้ไข่แตกเสือไปแลวก็ยันเข้มเกินไป เบอร์กันเลยนัอาชูสัก อันสมักสิทกัดมือแล้ว เสร็จแล้วจ้าน้องตุ๊กขอบ้านเกลือไปอีกหนึงเนาะเผื่ออย่ามันบวเล็มเนาะเกลือเยอะมากมายมอืเดี๋ยวน้องตุ๊กเอาผ้ามาปิดกันเด้อ คามาปิดอันนี้ก่อนให้เข้มก่น,นี่ปิดปิดไปเนาอสิบห้ามืดเดี๋ยวคา่มาเบ่งเนอาอว่าใครเข้มของตุกเป็นนะเดี๋ยนนะม,ม,ม,มันต่สี่มึงโซนาที่พันไปเอาสี่ห้าหม่าพันไปเนาะ นนี้เนาะไายเค็มของนองตุ๊กก็ได้ลงโหลเรียบร่อยนองตุ๊กเฮ็ดเป็นแบบไข่เค็มแห้งเนาะบริได้ตุ้มน้ำเกลือแล้วลงมาทอกซะเนาะนงตุ๊กอาจจะเอามาแบบทาทาเกลือแล้วก็มากไวสิบห้ามือเนาะบ่ะสิบเป็นเราเดินเดี๋ยวเจ็ดมื่นลองมาตุ้มเหมือนกันเนาะว่ามันจะเค็มบ่ <laughs> นับจากมือนี้ไปเนาะทุกคนเนาะมือนี้กับฝนตกฝนลินอื ฝนย่อยๆอยู่เดียวี่กำลังย่อยๆอยู่เนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็เลยหูว่เสียเดินเนาะทุกคนก,ก็เลยแบบเฮ็ดไข่เค็มเพื่อเอาไหว้ขายเพื่อไปขายได้ก็เฮ็ดไว้กินเท่าเลยเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุก๊กเสิลาวทุกคนไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใหน้น้องตุกก๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเ,เด้อบ๊ายบาย